เลือกเก็บครับเลือกเก็บ
ครับ สวัสดีครับผม
ตาลายแล้วครับ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับสำหรับฤดูการเก็บผลไม้ นี่เป็นหมากยูตอนนะครับ หมากแรกของเรา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ความดกไม่ต้องพูดถึงครับ แต่ว่า
ปีนี้ดกครับแต่ว่า
สุกมันยังไม่สุกเออ
เลือกเก็บเอา ยังไม่ค่อยสุกเต็มที่นะครับ ฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะพี่นะ
เลือกเก็บแล้วนะครับ
เราทุกคนมาดูกันตรงนี้ครับ
เก็บช้าเลือกเก็บ
นี่มันมันมันสุก เนี่ยมันเลือกเอา มันเลยช้าหน่อยนะครับ มันก็จะออก ลักษณะแบบนี้ อันนี้คือเนี่ยถ้าสุกแล้วจะเป็นอย่างนี้
ให้โทรมา
สุกก็มีบ้าง แต่มันจะดิบเยอะกว่าครับ
โอ้ยเจ๊โทรมาพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ข่าวไม่ใช่อะไรแล้วข่าวข่าว
สามข่าว
นี่ครับ
<laughs> ดกครับเจ๊เยอะแต่ว่า
ได้ไหม
มันยังไม่สุก มันยังไม่สุกใช่ นี่ถ้าโซนโซนบ้านเรามั้ยมันก็ ลูกก็ประมาณเนี้ยครับ
อืม
สีกำลังสวยเลยเจ๊สีกำลังสวยเลยแต่ว่า มันยังไม่สุก ถามว่าเก็บบ่มได้ไหมเก็บบ่มได้เลยแหละ
เออ
แต่ว่าผม
ตกลงว่ายังไง
ยังยังไม่บ่มยังไม่บ่มครับ
ผมยังครับยังไม่บ่มครับผมจะเก็บสุกก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละผมจะเริ่มเก็บบ่มเพราะว่าวันนี้ยังไม่พร้อม มันมันเตรียมของมายังไม่
แล้วแล้วมีคนไปโคกไอ้นี่ไหมโคกที่เจ๊บอกทางไปทางเช่น
ไม่ครบ ทางไปฐานเชื่อ
ไม่จะส่ง
เห็น
ไงโยม
พี่ส่งแกไปทางนั้นนะครับ
ตรงบ่ตรงบ่
เออ
พี่ส่งแกไปทางนั้นครับมีคนไปอยู่แล้วครับผมเพราะว่า
โซนนี้ก่อนเนี่ยโซ